ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันหลอนเห็นผี เป็นยังไงไปชมกันดูได้เลยค่ะ เออแม่ ว่าไงลูก เออหนูรู้สึกแปลกๆในช่วงนี้ แปลกๆยังไง ตอนกลางคืนก็รู้สึกเหมือนมีคนจ้องตลอดเวลา ใครจะบ้ามามีคนมาจ้องตลอดเวลา ไม่มีหรอกลูก ขอโทษนะ บางอันก็มีคนดูผ้าห่มนะ บางวันก็มีคนดูผ้าห่ม ก็ไม่รู้มันหายไปไหนกันแล้วเนี่ย โหมีด้วยเนี่ย หายยัง หายแล้ว โอ้ย เลยเจอน่ะ สงสัยจะดูหนังการ์ตูนไปก็เลยหลอนเอง มามามา ไปเรียนรถกันก่อนดีกว่า ไป เลเตอร์ เลเตอร์ที่อย่างนี้ปะเนี่ย โอเค มันต้องเรียนเล่นละ มันไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆนะ โอ๊ย ก็อยากให้แม่ผิดกว่า ว่าคนอื่นนั่น โอ้แม่แม่ไม่เชื่อหนูอะ แล้วจะเชื่อทำไมล่ะก็เชื่อแค่แปลกแค่แปลก เจอแล้วก็เจอจริงๆ อยู่ในนี้แหละ ต้องไปไหนไม่ไปไหน ทำกับข้าวแป๊บนึง ค่ะแม่ ตามแม่มาทำไม แม่เชื่อ เห็นไหม บอกคนอื่นว่าเจอเรื่องแปลกๆตัวเองดันมากลัว อะไรของลูกเนี่ย อยู่ๆก็มีคนจ้องตลอดเวลา จะเป็นได้ยังไง เราเองก็รู้สึกด้วยเหมือนกัน แต่เราก็ไม่อยากบอก หรอ เห็นไหมไม่เชื่อนี่ เด็กตลอดเลย อะไรอะแม่ไม่เชื่อเรา แล้วก็เจออยู่เห็นเต็มสองตาว่ามีคนยืนจ้องอยู่ จำไม่ผิดนะ คนตัวสูงๆหน้าเหมือนผู้ชาย ตาโบ๋ๆมายืนอยู่ริมหน้าต่างเนี่ย เฮ้ยพูดแล้วขนลุก ซื้อหาดีกว่า ก็หายเลย รู้สึกจ้องอีกแล้วอะ ตัวอะไรขาวอะ แม่ คุณแม่ แม่
อะไร หนู
ผีอะแม่ ผีที่หนูเจอเมื่อคืนน่ะ อะไรไหน ริมหน้าต่างอะ อะไรเจอกลางวันแสกๆเนี่ยนะ โอ้ ไหนแม่ไปดูดิ ไหนหน้าต่างไหนลูกมานี่มานี่ ริมหน้าต่างไหนไม่มีเลย อยู่ในห้องอะแม่ เอออยู่นั่นน่ะ อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยแม่ดูแล้ว ไหนดูดิไหนระวังด้วยนะแม่ โอ้ย เพอเจอร์น่ะ เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย ลูกนี่ชอบเพอเจอร์ ไปกินข้าวได้แล้วกับข้าวเสร็จแล้วนะ กับข้าวเสร็จแล้วปริ ไปกินข้าว แล้วไม่เอากระทะมาทำไมเนี่ย ก็มาตบหัวไอ้ผีขาวนั่นไงถ้ามันเจอจริงๆแม่ หลู่เขาเหรอ โอ้มันจะไปมีอะไรผีหัวขมหัวขาวอะไอ้ผีตัวขมตัวขาวนะโอ้ไม่มีหรอก ไปมากินข้าว เดี๋ยวแม่เตรียมให้
ผีตาบงตาบอดอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วมากินข้าว ค่ะแม่
อร่อยจังเลย กินให้หมด แม่อะไรเหรอลูก หนูจะเป็นจ้องอยู่แล้ว ไม่อะไรหรอกลูกกินข้าวเถอะ แม่ไปเล่นเกมไป กินข้าวเสร็จแล้วก็ จานด้วยนะ
จานด้วยล่ะ ค่ะแม่ เป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ หลอนไปเองหลอนนู่นหลอนนี่หลอนนั่น น่ากลัวยี่ไม่อยากกินข้าวเก็บจานเก็บจานอีก เออน่ากลัวน่ากลัว อะไรอีกลูก คราวนี้หนูขอนอนห้องแม่ด้วยได้ไหมโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนคนเดียวเลยโตแล้วอยู่ป.3 แล้ว กูทำไมอีโตเป็นเท่าลิงละ ไอ้โตเป็นเท่าควายละนอนคนเดียวเองก็บ้าง เที่ยงตอนเที่ยงแล้วลูกไปนอนบ้างเอาไป ค่ะแม่ ขอพี่ขอพี่ มืดแล้วเหรอ ทำงานเสร็จแล้วทีเนี่ย งานก็เยอะเป็นร้อยเลยทำเสร็จ ที่ลูกพูดเนี่ยก็รู้สึกกลัวกันเลย บอกคนอื่นคนอื่นจนกลัวหมดแล้วเนี่ย เอ๊ะ นี่เราอยู่ที่ไหนนะ น่ากลัวจัง เฮ้ยแม่เราอยู่ไหนอะแม่ แม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ไหน เอ๊ะ จำได้ว่าเมื่อกี้เราก็นอนนี่นะ แม่แม่อยู่ไหนเออแล้วบ้านเราไปทางไหนนะเราลืม เอ๊ะ นั่นใครอะ ไม่ชัด นะมันผีนี่นะ อ้าย อ้ายผี อ้าอ้าอ้า ยายา เราจับตัวไปแล้ว อ่ะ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  ไม่ ปล่อยฉัน ไม่ได้กลับบ้านต่อไป นี่แกพาชามาที่ไหนนะ แกคงก็จะไม่ได้กลับบ้านแล้ว อยู่นี่แหละ ฉันจะเอาแกไปทรมาน หนูตื่นได้แล้วหนู หนูตื่นได้แล้วลูกหนู หนูตื่นได้แล้ว นี่เราฝันไปอะเนี่ย อะไรหนู หนูฝันอะไร แม่มานี่ หนูมีเรื่องมาเล่า อะไร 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 มานี่แม่ มานี่ มานี่ อะไรลูก อะไร แม่ คือหนูอะ ตอนแรกหนูก็กำลังนอนอยู่ใช่ไหม แล้วหนูก็ได้ฝันว่ามันเหมือนมีคนตาบอดมาลักพาตัว เหรอ ใช่ อ๋อ ทุกคน งั้นปิดคลิปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับช่องมิดาจิซากุระ เออ ถูกแล้ว มิดาจิซากุระด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปเจอคลิปใหม่ๆด้วย